สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ก็อยู่กับช่อง I Like Channel นี่ วันนี้เด็กก็ซื้อชินจังมานะ น่ารักไหม นี่ในโมเดลมีน้องชินจังตาปรือ ที่กำลังจะตื่นนอนตอนเช้า เนี่ยมีนาฬิกาปลุก 6 โมง <laughs> ดูชุดนอนดิ คือมันลื่นมากอะมันน่ารักมากเลยอะแล้วมันมีน้ำหนักด้วย นี่ก็คือผ้าห่ม ผ้าห่มก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย นี่แต่น่ารักมาก ดูน้องดิ ดู detail ของน้องดิ โคตรดี เห็นไหมเห็นไหมตาปือมากน่ารัก400 บาท สั่งจากตลาดนัด <laughs> ร้านประจำ น่ารักอะเอ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดิ้งๆๆด้วยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย